บ้านเรายิดครับ เขาแล้วครับน้ำ ชินแล้วครับ ปีนี้คือว่าสิบ่ยั่งหรอกครับน้ำมาจาก โคราชพี่ไม้มาจากบัวเชดไหลลง แม่น้ำมูลแม่น้ำ เมื่อไรครับพวกนี้ ครับรับน้ำครับ นู้ยครับสองมือครับ ปึ๊ดปึ๊ดขึ้นข้าวเดียว คุณ มีแต่สีขาวแกงนะครับผม โอ้ครับ
ตรงนี้มันมีไส้เดือนเยอะ
นี่ครับ เขาเบิดแล้วครับแพร่ฟูเบิดละ ครับกำลังปิ้งปลาครับผม ปิ้งปลายังแม่ นี่ครับกำลังสีเขาแล้วครับผม เนาะเดี๋ยวปลาซิวป่ะ ครับปิ้งปลาซิวแซ่บๆกินเที่ยงน้ำกันครับนี่ นี่ เขาก็มาหอดมาหันนี่ครับ คุณครับเตรียมตัวแล้วครับนิดหน่อยพวกนี้ จะฟ้าวเย็นๆลูกหลานเย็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 น คุณครับ สองเบิ้ลแล้วครับคุณ เฮ้ย
มันยังจักรแหลกอยู่วะ
น้ำแบบโหดครับคุณ
ถ่ายแล้ว
ร้านอาหารนี่ก็ปิดโตครับ